อันนี้คือภาพปัจจุบันล่าสุดเลยนะครับ ว่าพี่น้องทั้งอยู่ทางไกลทางซูม ที่ทุกคนรู้จักภาคเพียรในการบำเพ็ญคุณความความดีสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยมโนกรรมจากความคิดนี่แหละ ที่ไปสร้างความรู้สึกกับเวทนาที่เราอ่านมันไม่ออก แล้วเราไปยึดมั่นสุขจริงเนี่ยมันไม่มี ว่ามันมีจริงเราไปยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์นั้น ก็จะคิดอยู่อย่างนั้นแหละเป็นมโนกรรมที่ทำให้เรามีแต่ความทุกข์ทำให้กรรมทั้งกายกรรมวจีกรรมของเราที่ดำเนินอยู่ในจุดตรงนั้นน่ะผิดไปหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้มองเห็นเนี่ยนะครับ ดูท่านอาจารย์นะครับ เป็นภาวะผู้นำนะครับ ยังปลูกมันมันอยู่เลย
มันปลูกมันเด็ดเป็นชิ้นๆ เด็ดก้านมันออกไปสักประมาณคืบนึง
อ่า
ก็วาง ลงให้เขาวางได้วางลงไป
เออครับ ท่านไม่ได้ยืนกอดอก หรือว่าจะบอกให้ลูกศิษย์ได้บำเพ็ญอย่างเดียวนะครับท่านลงทำตาม
เก็บผลผลิตได้นี้อีกกี่เดือนคะ
อาจารย์ครับ เก็บผลผลิตได้กี่เดือนครับ
สอง สองถึงสามเดือนสองถึงสามเดือน
สองถึงสามเดือนครับ
มันส่วนใหญ่จะสามเดือนสองเดือนก็กินได้แต่เล็กหน่อย สามเดือนเนี่ยโอ้ได้สบายเลย นะเกิดสงครามแล้วก็มีอาหารกิน
อืม
มีหามีมันกิน
ไม่ได้กินก็ได้ปลูกแบบมันๆนี่แหละครับ
ขอโอกาสค่ะที่บ้านหนูปลูกใส่ถุงอะค่ะ
ไม่ขอเราเจอ
เวลาจะขุดก็รื้อรื้อถุงออกมากองเลยอะค่ะกองโอโลออกมาเลยอะค่ะ
นะ ปลูกใส่ถุงก็ได้ใส่กระสอบก็ได้สบายเลย
พอดี
เทไปเลย
มันเลื้อยไปไกลค่ะอาจารย์ถ้าปลูกพื้นค่ะเพราะดินมันดีเกินค่ะหนูก็เลยปลูกใส่ถุงมันตัดใบกินไปพอถึงเวลารื้อหนูก็รื้อรื้อถุงออกมาเป็นหัวเป็นหัวเลยค่ะอาจารย์
อืมอืมอืม
เออดีดีดี ปากกาดีเหมือนกัน
อืมอืม
ไม่งั้นใบเต็มบ้านเลยค่ะอาจารย์ใบมันไปไกลเกินค่ะ
เนี่ยครับ
เทคนิคของล่าง่ายในการเก็บผลผลิตนะคะ ค่ะ
ใช่อยู่ใกล้บ้านได้ด้วยที่นี่บางทีหมูป่าก็เอามากินก่อน เอาไปกิน แต่ถ้าใส่ถุงวางไว้ใกล้บ้านหมูป่าก็ไม่กล้ามานะ เดี๋ยวปลูกกระพันไว้
หนูเคยปล่อยให้เขาไปอะค่ะอาจารย์แล้วก็ไปแบบไปตำลึงไปทุกที่แบบเป็นป่าเลยค่ะแล้วมันเยอะเกินค่ะหนูก็เลยให้ทำไงก็อยากกินมันอยากกินยอดมันมันอยู่ใช่ไหมคะก็เลยจับใส่ถุงจับใส่ถุงสี่ถุงก็พอแล้วค่ะอาจารย์ได้ลูกเยอะอยู่ค่ะ
อืม
อาจารย์เราเปลี่ยนแผนดีกว่าครับไปใส่ถุงเนี่ย
ที่นี่มันล่มที่นี่มันล่ม
อ่าเป็นที่ร่มให้เราได้ทำครับ
มันล่มมันปลูกกันนั้นไม่ได้มันปลูกข้าวไม่ได้
ครับ
ปลูกข้าวไม่ได้ผลก็เลยปลูกมันไปเอาไว้เป็นต้นพันธุ์ไว้ก็ยังดีแล้วค่อยไปปลูกใส่ถุง
มันเขาชอบร่มเหรอคะมันเขาไม่ชอบแดดเหรอคะ
เห็นไหมพี่ล่า
ไม่ชอบแดดมากมันก็ไม่มีปัญหามีมีแดดไม่มีเขาก็อยู่ได้มัน แต่ข้าวเนี่ยร่มมากๆเขาเขาไม่ไม่ไม่ออกรวง
เห็นไหมครับ อยู่ออสเตรเลียอยู่ออสเตรเลียได้พูดคุยกับอาจารย์ใกล้ชิดเลยนะครับเนี่ยใกล้ห้าเมตร
ใช่ไหมคะ หนูว่าค่ะอาจารย์ตอนแรกว่าหนูจะบินไปภูผาพอดีวันนั้นพี่ป้อมได้ให้สัมมาทิฏฐิก็เลยอยู่ที่นี่เหมือนเดิมค่ะอาจารย์
เออเออเอาเอา
ให้พี่น้องท่านอื่นบำเพ็ญไปก่อนเราก็บำเพ็ญทางบ้านไปค่ะอาจารย์กับ
อ่า
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะที่ชี้แนะค่ะค่ะ
เอาดูความเหมาะสม เอาตามความเหมาะสมของแต่ละชีวิต อยู่ตรงไหนที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็เอานั่นแหละ
อย่างนี้นะครับอาจารย์อาจารย์ได้เห็นว่าพิล่าใส่เสื้อสีม่วงครับอาจารย์
นะ เสื้อสีม่วงนะ
อาจารย์ค่ะ
อ่าสาธุ ทำไรอ่ะทำไรว่าทำไร
หนูเหรอคะวันนี้หนูสอนพี่น้องเย็บผ้าค่ะอาจารย์พอดีเอาจักรมาตั้งไว้ที่บ้านให้พี่น้องแม่บ้านทหารบกที่มีลูกเล็กเด็กแดงอะค่ะมีอาชีพเสริมค่ะก็สอนเขาเย็บแล้วก็เอาผ้ามาลงให้เขาเย็บรับส่งให้ค่ะอาจารย์
เออ อืม อืมอืม อืมอืมอืม
ตอนนี้เริ่มจะหนาวหนูก็รื้อแปลงก็กำลังจะปลูกผักหน้าหนาวค่ะอาจารย์ที่เหลือก็รอเก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ
เอาดีนะ อืมอืม อืมเอาเอาดีดีบำเพ็ญไปมีอะไรทำประโยชน์ได้ทำไปเลย
อืมอ่ะ งั้นก็
สาธุค่ะอาจารย์ที่ให้สัมมาทิฏฐิค่ะ
อันนี้ก็ ตัดภาพ
ครับขอบคุณค่ะพี่ป้อม
ช่วงนี้สร้างความอิ่มเอมด้วยรอยยิ้มแล้วกันนะครับอนุโมทนาเชิญพี่น้องกับที่เราต่อไปเลยครับ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อ่าลำดับต่อไปเป็นพี่จวงค่ะ